ฝันเมื่อคืน
ฝันคืนที่สี่ที่ขึ้นบ้านใหม่มาเนาะ
จ้ะ
ฝันเห็นพระแค่นั้น
ฝันเห็นพระแค่นั้นแต่ว่า
แล้วแล้วได้คุยอะไรกันกับพระไหม
ไม่ค่ะ แต่ว่าเหมือนว่าเขาคุยกันแล้วเราอยู่ในจุดจุดนั้น
อืม
จ้ะแต่ว่าพูดทีไรขนลุกทุกทีอันนี้แต่ว่าพูดทีไรขนลุกทุกทีอันนี้ขนยังลุกเลย <laughs> ฝันดีจ้ะแต่ว่าถ้าให้ตีเลขเหรอ
อืมแสดงว่าฝันดีเนาะ อ่ะ
จ้ะ
งวดงวดวันที่หนึ่งธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต้องเมย์จะจะลงทุนไหม คิดว่า
ลงทุนแน่นอนค่ะไม่ผิดหวังเลยงวดนี้ <laughs>
อ่า ผิดถูกไม่รู้เลยเนาะแต่ว่าแต่ว่าเราฝันอย่างนี้ถือว่าฝันดีเนาะ
ใช่ค่ะ จ้ะสามตัวก็ให้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ้าว ไปขึ้นบ้านไม่เพิ่นมานี่เพิ่นนอน จะขึ้นแล้ว น้องเมย์
นอนสี่คืนนี้ค่ะ
เนาะ คืนนี้คืนที่สี่
ใช่จ้ะ
คืนแรกฝันไหม
ไม่ฝัน
ฝัน
ฝันเมื่อคืน ฝันเมื่อคืนเนี่ย
ฝัน ฝันคืนที่สี่
ใช่จ้ะ ฝันว่าเห็นพระพุทธรูปประมาณเอ้ยพระ
ฝันฝันฝันดีเนาะ
ฝันเห็นพระสงฆ์ ประมาณสี่ห้ารูป
อืม
งวดนี้มีเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งแปด
อ้าว เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเล่าเล่าความฝันใหม่
<laughs> ความฝันฝันว่าเห็นพระสงฆ์ประมาณสี่ห้ารูป ก็คือเหมือนว่านั่งคุยกัน
อืม
แล้วก็เราก็เดินอยู่แถวนั้นอะไรอย่างนี้
อ๋อท่านท่านมายังไง
ท่านมายังไง ท่านเหมือนท่านอยู่ที่วัด
อ๋อฝัน
ท่านอยู่ที่วัดแต่เหมือนเราอยู่ในวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็นั่งคุยกัน
อ๋อ นอนขึ้นบ้านใหม่เนี่ยนอนคืนที่สี่ถึงฝัน
ใช่
สามคืนแรกไม่ฝันเลย
ไม่ฝันเลย <laughs> แต่นอนหลับฝันดีอยู่ค่ะ <laughs> ฝันเมื่อคืน
เพิ่งเพิ่งฝันเมื่อคืนนี้ ฝันคืนที่สี่ที่ขึ้นบ้านใหม่มาเนาะ
จ้ะ
ฝันเห็นพระแค่นั้น
ฝันเห็นพระแค่นั้นแต่ว่า
แล้วแล้วได้คุยอะไรกันกับพระไหม
ไม่ค่ะ แต่ว่าเหมือนว่าเขาคุยกันแล้วเราอยู่ในจุดจุดนั้น
อืม
จ้ะแต่ว่าพูดทีไรขนลุกทุกทีอันนี้ขนยังลุกเลย <laughs> ฝันดีจ้ะแต่ว่าถ้าให้ตีเลขเหรอ
อืมแสดงว่าฝันดีเนาะ
หนูว่าน่าจะหนึ่งเก้าหนึ่งแปด
อ่า ทำไมต้องตีเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งแปด
เพราะว่าพระพระน่าจะอยู่สูงเก้า
พระพระนี่ตีเป็นเก้าเนาะ
ใช่หนูตีเป็นเก้าแต่ว่าดูในทำนายฝันเขาก็ให้
แล้ว อ๋อ
หนึ่งเก้าหนึ่งแปด
อ๋อฝันเห็นพระ ต้องตีเป็นเก้า ถ้าฝันแบบนี้ ดูทำนายฝันแล้วตีเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งแปด
<laughs> ใช่จ้ะอันนี้สองตัวนะ
อืม
<laughs>
สองตัวอ่ะ
จ้ะ
งวดงวดวันที่หนึ่งธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต้องเมย์จะจะลงทุนไหม คิดว่า
ลงทุนแน่นอนค่ะไม่ผิดหวังเลยงวดนี้
อ่า ผิดถูกไม่รู้เลยเนาะแต่ว่าแต่ว่าเราฝันอย่างนี้ถือว่าฝันดีเนาะ
ใช่ค่ะ จ้ะสามตัวก็ให้แปดแปดเก้า
อ้าวมีเบิ้ลด้วยเพราะว่า
เปิด
งวดนี้มันสัญจรเนาะ
ใช่ค่ะมันเบิ้ลมาหลายงวดแล้วงวดงวดต่อไปเนี่ยต้องเบิ้ลอีก
สัญ อืม สัญจรไปที่เชียงใหม่ด้วยงวดนี้
อืม เออ
น้องเมย์ว่าว่าไงนะถ้าสามตัว
แปดแปดเก้าค่ะ
แปดแปดเก้า
ใช่ค่ะ
อืมเอาแปดแปดเก้าเนาะ
<laughs>
อ่ะเป็นความฝันเนาะเป็นความเชื่อเนาะ
ความฝันความเชื่อลองตามนิดๆหน่อยๆเผื่อมีดวงร่วมกันค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
อืมอ่าครับขอบคุณน้องเมย์มากครับสวัสดีครับ
<laughs>
อ่ะเอาไปขึ้นบ้านใหม่น้องเมย์มาได้สองสามมื้อนี่ละแต่ว่าเพิ่นนอนคืนที่สี่แล้วอันนี้ขนยังลุกอยู่เลยเพิ่นว่า <laughs> ขนยังลุกอยู่เลย
แต่ฝันแปลกจริงๆ
ถือว่าฝันดีนะน้องเมย์
ฝันดีใช่แต่เขาว่าฝัน
เอออ่ะ
ตื่นเจ็ดโมงครึ่งอ่ะหนูตอนแรกฝันแล้วแล้วก็แบบ
บ่แน่
หลับต่อ
ต่อ ค่อยตื่นเพราะว่าจูโด้มันร้องพอร้องแล้วก็นอนแล้วก็ฝันเรื่องเดิมอีกก็ยาวยันเจ็ดโมงครึ่งเลยหนูมาตื่นเฮ้ยดูนาฬิกาเจ็ดโมงครึ่งแล้ว
อืม อืม ปกปกติน้องเมย์ฝันไหม
บอก ปกติฝันไหมถ้าฝันเรื่องแบบนี้เห็นพระเนี่ยไม่ไม่เคยฝันค่ะ
อืมแต่ก็ฝันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่ว่าแต่ว่าตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่มาสี่วันเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะฝันคืนที่สี่เนาะ
ใช่ค่ะ เพิ่งจะฝันใช่ค่ะหนูคิดว่าเขาก็อาจจะมาคุ้มครองเราแล้วก็ให้โชคเพราะว่า
อืม เออ ให้โชคเพราะว่าเราขึ้นบ้านใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
<laughs>
อ่ะพี่น้องถ้าจังใดกะลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อเพราะว่าแอดมินเองกะไปขึ้นบ้านใหม่
แต่คนพูดจะถาม
น้องเมย์มาเนาะไปขึ้นบ้านใหม่น้องเมย์มา
ไปถามมันบ่ฝัน
ก็ถามถามตั้งแต่นอนคืนแรกน้องเมย์บอกว่าไม่ได้ฝันเลยมาคืนที่สองก็ไม่ได้ฝันเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ๆแอดมินนะครับมาคืนที่สามก็ไม่ได้ฝันมาวันนี้น้องเมย์มาที่บ้านเนาะมาซื้อของนี่เนาะบ้านแอดมินขายของชำครับก็เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันแต่ว่าในความฝันน่ะฝันเห็นพระนะครับฝันเห็นพระฝันเห็นพระโอ้ยลืมถามเพิ่นไปว่าเห็นพระจักองค์เนาะเห็นพระจักรูปเนาะแต่ว่าถ้าถ้าเพิ่นฝันเห็นพระนี่ส่วนมากพระนี่ก็เป็นเก้าเป็นแปดอยู่แล้วล่ะตามตามปกติถ้าไปเบิ่งทำนายความฝันนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้
มีบ่
ใช่ครับ
ที่หา
เออเพิ่นว่าอยู่บอกว่าหั่นน่ะ
ที่หาองค์
พระสี่ห้าองค์เอาเก้าห้าสี่บ่
จากหมอกับบ่ก็สิเว้าหมอก็สิบ่แน่ล่ะ สี่องค์ห้าองค์มันว่า
อืม
ประมาณสี่องค์ห้าองค์
อืมสี่องค์ห้าองค์เพิ่นเว้าอยู่เนาะบ่หั่นเนาะทายบ่ทัน <laughs> เอาก็บ่เป็นหยังแต่ว่า
หันอยู่ในคลิปนั่นล่ะ
ติแต่ว่าความความฝันของเพิ่นนี่ถ้าฝันเห็นพระนี่เพิ่นบอกว่าต้องเป็นเก้าเป็นแปดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอให้เบิ่งหรือว่า เอฟ ซี อ่าท่านใดที่ว่าอ่าตีตามความฝันเพิ่นเนาะถ้าตีเป็นตัวใดได้ก็ลองตีเบิ่งนะครับสำหรับแอดมินก็คงจะตีตามที่เพิ่นบอกนะครับก็คืออ่าเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งแปด
อ่าเก้าหนึ่ง
บ่หนึ่งเก้า
เออหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเออหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเออจังใดก็ ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับ เพื่อมีบุญร่วมกันเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่งขึ้นบ้านใหม่ไปได้ อ่าสี่มื้อนอนคืนที่สี่นี่ฝันเลย คืนนี้เป็นคืนที่ห้า <laughs> เอาลังเทียตัวเลขแบบนี้นะครับ อาจ อ่ามีโชคร่วมกันอาจจะได้โชคได้ ลาภเนาะอ่าเดี๋ยวแอดมินขึ้นหน้าจอให้เบิ่งกันแล้วกันสำหรับตัวเลขนะครับกับบ่ได้ ตั้งใจว่าจะ ถ่ายคลิปเพิ่นเนาะพอดีเพิ่นมาเพิ่นเว้า
แต่ว่าแต่ว่าสาม
มาถามถามเพิ่นซุมื้อล่ะเพราะว่าเพิ่นมาซื้อของซุมื้อถามมื้อใดเพิ่นก็ว่าบ่ทันได้ฝัน
สามตัวนี่แปดแปดเก้า
แต่ว่าสามตัวเพิ่นบอกแปดแปดเก้าเนาะ เอาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าเที่ยวนี้ อ่าเลขออกสัญจรนะครับ เลขออกสัญจร สัญจรไปเชียงใหม่พุ่นเด้เที่ยวนี้ ไปออกที่เชียงใหม่ ถ้าสัญจรนี่มักจะออกเลขเบิ้ลเนาะ แต่น้องเมย์บอกว่าแปดแปดเก้าเนาะ อ่ะบ่แน่ละพี่น้องอาจจะแปดแปดหรือเก้าเก้าก็ว่ากันไป เพราะว่าเราเอ่อเพิ่นฝันเห็นพระนะครับเพิ่นฝันเห็นพระ ปกติน้องเมย์นี่ ก็ฝันอยู่แต่ว่าบ่เคยฝันเห็นพระจักเทื่อนะครับเพิ่นบอกว่าจั่งซั้นเนาะอ่ะจังใดก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นแบบคลิปบ่ได้ตั้งใจถ่ายเนาะก็ แต่ว่าคนฝันแบบนี้มักจะถูกนะครับจังใดก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งมักชอบจะค่อยเอานะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ความศรัทธานะครับ อยู่ที่ความเชื่อนะครับจังใดก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับอ่ะก็ลองเอาไป เป็นแนวทางเบิ่งนะครับ เพื่อมีโชค อ่ามีบุญร่วมกันกับน้องเมย์เนาะเพราะว่าเพิ่นขึ้นบ้านใหม่ นะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง นะครับก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะจังใดก็ ถ้าผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าทางช่องของแอดมินก็เป็นช่องที่ นำเสนอตัวเลขแนวทางนะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับ ครับก็ เว้าเว้าอาจจะเว้าไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันได้เวลาจักแปดนาทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สิเว้าให้มันได้แปดนาทีเอาความฝันนี่เนาะเพิ่นก็ฟังอยู่นำกันนี่หลายคนอยู่นะครับ อ่าก็ตามนั้นเนาะครับเนาะตามที่ขึ้นหน้าจอให้เบิ่งนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ
วันนี้เขาขี่มา
ท่านที่ยังบ่ทันได้กดติดตามนะครับเบิ่งคลิปนี้แล้วมักแล้วชอบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับ เพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องโอ้ลูกค้ามีแต่คนสวยๆว่ามื้อนี้ <laughs> อ่ะเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ